สีสันตัมพุติสามิมุพันโตธรรมคะจระอาจาโรพุทโธนโมเทยะติปิโสภควา
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับพบกับผมครับ ทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้ครับมาหาปู่คำแสนนะครับ ปู่คำแสน
อิมามิหังพุทธสังเมพุทธสังเมพุทธสังเมจิเจรุเนจิเจรุเนจิเจรุเนติระหังทิปจักขุงตปาติยานังพุทธนิมิตัง
วันนี้ทีมงานเราเอาลอตเตอรี่มาให้ปู่คำแสนให้ องค์ปู่กาดำเหยียบลอตเตอรี่ให้เลขออกเลขนี้นะครับคุณผู้ชม ก็ทำพิธีด้วยแล้วก็มาดู
โอปนังหอนติติระหังทิปจักขุงตปาติยานังธรรมานิมิตังโอปนังหอนติติระหังทิปจักขุงตปาติยานังสัง
วัตถุมงคลหลวงปู่ด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตามไปดูพร้อม ๆกันนะครับกดแชร์กดไลค์ ให้แอดเดอร์นะครับช่องขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ ขอบคุณนะครับทีมงานติดตามคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ลอตเตอรี่นะครับเอาลอตเตอรี่ที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยมาขายเฮ้ยไม่ใช่นะครับไม่ใช่ตอนแรกว่าจะเอามาขายไม่ใช่ครับซื้อมาแล้วทีนี้จะเอามาให้เหยียบ ให้ปู่องค์เจ้ากาดำเหยียบให้อยู่เลขที่เราซื้อนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรดวงนะครับก็วันนี้นะครับก็ ซื้อมาแต่ยังไม่ได้ให้ดูนะเดี๋ยวจะให้ปู่กด ให้ดูเลยไหมปู่ให้ดูได้ไหมเดี๋ยวผมให้เขาดูนะ
อะไร ดูอะไร
นี่เลขที่ผมซื้อมา
เก็บไว้เก็บไว้ใจเย็นๆ
นะ
เก็บไว้ใจเย็น
ก็แค่54ใบ ไปหาซื้อหรือใครไปดูคลิปผมแล้วก็ไม่รู้แล้วหลายคนบอกว่าจริงไหมกลัวเขาบอกว่าผมเป็นห่วงว่าเขาจะว่า เราอ่ะบอกแต่เขาซื้อแต่ตัวเองไม่ซื้อ
อ๋อ
ก็เลยเป็นเหตุผลที่ต้องไปซื้อมาก่อน
อืม
นี่มาดูกันนะมาดูให้ดูกันเลยว่าให้ดูกัน
ซื้อมาขายบ้าง
ก็ขายด้วย
<laughs>
ใบละ300โอ้ไม่ใช่
โอ้
<laughs> ไม่ใช่นะ
โอ้จับ
ไม่กำลังจะบอกว่าถ้าถูกเนี่ยถ้าถูกเลขเนี้ยปู่อยากทำอะไรปู่อยากไปไหน
อยากกินหมูกระทะ
<laughs> อยากกินหมูกระทะ
อยากอะไรไม่รู้อยากกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ <laughs> อะไรครับถ้าถูกเลขนี้ปู่จะขอไปกินหมูกระทะแล้วจะไปกินได้ไหมล่ะช่วงนี้
ไก่ไม่ได้
ร้านมันจะเปิดไหมก็ซื้อมาทำกินกันดีกว่านะปู่เนาะซื้อมาทำกินนะครับอ่ะก็เลขเนี้ยทั้งหมด54ใบที่เรามาซื้อมาแต่ว่ามันมีเกือบ100ใบแหละ
ไม่ใช่เราจะได้หมูกระทะทั้งชุดเหรอ
ไม่รู้นะครับก็ซื้อเพราะว่าอันนี้เอามาให้ปู่นะครับ
เดี๋ยวลูกศิษย์ลูกหามีโชคมีลาภ
วันนี้เอามาให้ปู่กดเอามาให้ปู่เอาองค์ปู่เจ้ากาดำกดและเหยียบไว้ให้มันแน่นๆวันนั้นเดี๋ยวผมจะมานอนลุ้นที่นี่เองนะครับเดี๋ยวจะมานอนลุ้นด้วยกันนะครับแต่เราก็มีตัวอื่นที่ซื้อด้วยนะ
ใช่
ก็มีอย่างเช่น14ก็เราก็ให้แล้ว614นะครับแล้วก็
803แต่ว่าเราจะเน้น
803 03เราจะเน้น 03
03 กับ 14
14กับ03แล้วกันที่เราเน้น
แต่ว่าที่เราซื้อลอตเตอรี่ไว้เพราะว่าตัว
พอกลัวมันออกล่างถ้ามันออกล่างก็ได้แต่ถ้าว่าหนึ่ง
03มันมาล่าง หมูกระทะ
หมูกระทะ ก็เอาไว้ปู่กดครับ ก็อย่างอื่นก็เครื่องพวก ของวัตถุมงคลหรือว่าของที่บูชาจากปู่ก็มีประมาณเนี้ยนะครับ ก็จะมี ตะกรุดรกช้าง
น้ำหอมสีผึ้ง
สีผึ้งครับ แล้วก็น้ำหอมแล้วก็ น้ำมันจันทร์น้ำมันเสน่ห์จันทร์นะครับนะครับ ก็ใครที่ติดตามนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็ที่ใต้คลิปเราก็จะมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษให้พิมพ์ภาษาอังกฤษตัวเล็กครับ add ไลน์นะครับ เพื่อที่จะมาทักทายจะมาสอบถามถึงด้าน การเช่าบูชาต่างๆ ไม่ว่าจะ องค์ปู่เจ้ากาดำนะครับ ไม่ว่าจะองค์ปู่เจ้ากาดำตอนนี้เราก็เปิดจองแล้วนะครับ เปิดจองกันแล้ว
ตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็จองมาเยอะ
นะครับ ก็จองมาเยอะเกือบจะหมดแล้ว
แต่ว่าเราต้องปลุกเสกก่อนเข้าพรรษาก่อน
ก็ต้องเอานำมาปลุกเสกให้เรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยนำส่งนะครับเพราะตอนนี้ก็สั่งจองมากันหลายคนแล้วนะครับ ก็มาเยอะแล้วใกล้ๆจะหมดแล้ว เหลือไม่กี่องค์นะครับ
เราก็จะเต็มแล้ว
เหลืออีกไม่กี่องค์นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบ หรือว่าศรัทธาในเทพ
ศรัทธา
หรือว่าเขาไม่รู้ว่าเทพ
ศรัทธาในองค์ปู่เจ้ากาดำ
องค์ปู่เจ้าเนาะดีกว่าเรียกว่าองค์ปู่เจ้า
องค์ปู่เจ้า
องค์ปู่เจ้ากาดำ
เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ เทพเจ้าแห่งความร่ำรวยเทพเจ้าผู้ปกป้อง
ครับ นะครับ แล้วก็มีคนถามมานะว่าองค์ปู่เจ้ากาดำเนี่ย ความสูงความกว้างเท่าไหร่
หน้าตัก5 นิ้ว
หน้าตัก5 นิ้ว
รวมฐานสูงน่าจะประมาณ9 นิ้ว9 นิ้ว
เนาะ
5 7 8 9
แล้วเราไม่ค่อยได้วัดไง
เราไม่ได้วัด
<laughs> ไม่ได้วัดเพราะว่าแบบมาก็
เพราะว่าอันนี้ปั้นให้สมดุลสมส่วนต่อองค์ปู่แต่ว่าหน้าตักนี่5 นิ้ว
หน้าตัก5 นิ้วนะครับก็
แต่ว่าหน้าฐานก็จะประมาณ10น่าจะ10 กว่าน่าจะถึงนะ
ครับ ครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ปู่ทำพิธีเพื่อที่จะให้ปู่เจ้ากาดำ เหยียบและกดเอาไว้ตัวเลขนี้ให้มันออกให้มันมานะครับผมหนึ่งในนี้นะก็อยากให้มันออกครับเพราะว่าลุ้นซื้อมาเยอะพอสมควรนะครับขอบคุณมากเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ปู่จะทำพิธีแล้วก็ให้กดวันนี้จะมีจุดธูปเลขฮานอยให้กับสมาชิกนะครับที่ลุ้นให้จุดธูปเลขฮานอย ผมก็ต้องขออนุญาตปู่นะ
อืม
ต้องขออนุญาตด้วยนะครับเพราะว่า
เขาจะเอาไปฮานอยใช่ไหม
ลูกเรื่องของเรื่องผมปู่ไม่อยากจุดให้ แต่ว่า เขาขอมาเราก็ต้องทำตามคำขอ FC บางคนขอมา
อืม
แต่บางทีก็บอกว่ากลัวมันหลายเลขหลายเบอร์แต่ถ้าเรา
อืมกลัวมันไปหลงกับรัฐบาล
จะไปหลงนู่นหลงนี่แต่ว่าอันเนี้ยขอมาเราก็ทำให้นะครับ
อืม
ก็มาทำให้ แล้วก็ รอทำพิธีอีกทีหนึ่งเดี๋ยววันไหนที่ทำพิธีเดี๋ยวท่านผู้ชมฝากติดตามวันทำพิธีเนาะ
อืม
นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวไปดูปู่ทำพิธีตอนนี้ก่อนครับ เพื่อที่จะเหยียบให้อยู่นะครับ ไปดูกันสวัสดีครับ
เอาละอยากกินหมูกระทะ
<laughs> นะครับ เดี๋ยวมาดูปู่ทำพิธีก่อนนะครับ
គុណរអោទាំងអស់ទាំងឡាយ ครูบาอาจารย์ទាំងអស់ទាំងឡាយ ដែលសន្ធិសន្ធិចប់ដិតនៅក្នុងសាកលលោក គុណគ្រូបាអាចារ្យដែលខ្ញុំបានរៀន ដែលប្រសិទ្ធប្រសាទឲ្យខ្ញុំថ្ងៃនេះ ខ្ញុំសូមអញ្ជើញចុះមក ទើបអញ្ជើញគ្រូតូចចុះមកពីកំពូលភ្នំ ទើបអញ្ជើញគ្រូធំចុះមកពីអាកាស សាធុ សាធុ នមោតស្សៈ ភគវតោ អរហតោ សម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈ នមោតស្សៈ ភគវតោ អរហតោ សម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈ សាធុ សក្ខេ ទើបអញ្ជើញទេវតាឥន្ទព្រហ្មនៅចកាមាជាដាំសវណ្ណសអារម្មណ៍ចោមោអយពួរកាមេនវៃនៅចន្ទកាមភពចរូបេ ប្រសពនៅក្នុងចន្ទសួនៅក្នុងរូបភពឆ្ងយឆ្ងប់សំគូចការរតេទើព្រះរិយសាពីលគ្រប់វេលាស្ទឹងបាំងបូរអូរហេវគិរីនៅក្នុងគុហាចោមោអយជ័យចន្តានិកេវិមានេចោមោអយជ័យពួថ្លៃដល់ខ្ញុំទីពេរដ្ឋេចខាមេចំពុទេវតានៅស្រកទូចធំនៅកែវเมืองหลวงដោយដោះកោះគុំអង្គួរទូចធំមកជុំទាំងអស់តរួនាខានេនៅព្រៃព្រឹក្សាជើព្រៃវិលគល់នៅតាមគល់ទូចធំតាមព្រំចន្លោះទិសាសពគ្រប់ហិវតុអយយលពួតជាត្រជុំសកអស់ទាំងខ្ញុំមនុស្សសត្វផងឆលថលវិសមេខ្ញុំសូមអញ្ជើញទេវតាដែលនៅសន្ធិដ្ឋនោះឯងនៅអូស្ទឹងទៅពាំងបឹងខ្លងទៅទួយធំផងនៅព្រៃព្រឹក្សានៅសមើមិនសមើទៀបកពោះជាងគ្នាយក្ខខន្ធាបនាខាយសាគុណទឿនគរុកនាខាពយាគ្រុតនៅណាពយានាគនោះក្រិនចុះមកជួយកំចាត់បំបត្តិមេរពិនវេលីងគុតិលឿនវិនេតចេញទៅទិដ្ឋន្តាអស់ទាំងទេវតាអោយឆាប់មកកំណោមកជួយកំចាត់បំបត្តិសត្រូវគ្រប់ច្រកដាងផ្លូវកំបៀតបៀនបានសន្តិគេយ៉ាងនិវរវាចនំគ្រប់តំបន់មហារសីមានមន្តស័ក្តិសិទ្ធិរិទ្ធរាមចូលមកដល់ស្ថានសំណាក់អ្នកប្រាជ្ញដោយដូចខែជាសម្ភារបរមីទេវតាអោយជេពួរថ្ងៃព្រឹកល្ងាចសក់សបាយស្រួលសាធវមេសុនន្ទោខ្ញុំសូមអញ្ជើញទេវតាឲ្យមកទាំងអស់នៅវិហារចន្ទកពធម្មសវនកាលោយមបថន្តាធម្មសវនកាលោយមបថន្តាធម្មយោនិនិសេសេសំសំប្រតិសាមិព្រះពុទ្ធផន្ធោធម្មខសរអាចារោពុទ្ធោនមោពុទ្ធាយៈទេពិសោភគវាអេមាមិហង្ពុទ្ធសង្មេពុទ្ធសង្មេពុទ្ធសង្មេจิเจรุเนจิเจรุเนจิเจรุเนติอรหังทิพจักขุงอุตปาทิยานังพุทธนิมิตังโอปนังหอนติติอรหังทิพจักขุงอุตปาทิยานังธรรมานิมิตังโอปนังหอนติติอรหังทิพจักขุงอุตปาทิยานังสังฆานิมิตัง ឧបនាងហនទីពុទ្ធโชติរសយាតោសភេចនាពហុចនាក្របនៃទុអង្គជាយតមេរិប្រោតអានមានសងារាសីដោលោកខែអ៊ិនប្រងចាត់អង្គសងរិតតួខាចនឹគិតสิ่งใดจงสมปรารถนานากาลบัดนี้โอมประสิทธิเมโอมประสิทธิเมโอมประสิทธิเม พุทธังมหาบันดาลเกิดโชคเบิกเลียบธรรมังมหาบันดาลเบิกโชคเบิกเลียบสังฆังมหาบันดาลเบิกโชคเบิกเลียบพรหมมหาบันดาล โอ้ยเบิกโชคเบิกเลียบเทวามหาบันดาลเบิกโชคเบิกเลียบอินทรามหาบันดาลเบิกโชคเบิกเลียบนาคามหาบันดาลเบิกโชคเบิกเลียบอัง แล้วเอากาดำมหาบันดาลเบิกโชคเบิกเลียบจันเล็กนี่ตุกเวเจงเราเต็งอาเต็งลายกรุบคเนียพางออมประสิทธิเมออมประสิทธิเมออมประสิทธิเม สาธุเรือหรือเอา อังบรมครูปู่เจ้ากาดำ สมมันจืนจอโมสันทิสันทัดจบดัดโน หนึ่งสากลโลกอ้อยหมุดจันเลขนี่อ้อยเวียโน อ้อยเวียใจอ้อยเวียตเราบ้านกุนสะกุนกวนคือรัวซีเมียนบ้านรัวซีเมียนเกิดกี้เมียนโชคเมียนเรียบเด้อคุณเอา บตากีเราเฮยก็กีนังบ้านมุทวัดมุทวายมุทวือสร้างอาศรมอ้อยเอาอ้อยเอาទៅជួយដុនបណ្ដានចិនលីនេះទុផងកម៉ៃអខុសដើអោដើសាធុល្អសាធុល្អគុណល្អកងពោះ
สาธุ นะครับก็ต่อไปก็จะขอจุดให้ปู่จุดธูปเสี่ยงนะครับสูบธูปเสี่ยงคือให้ปู่จุดธูปเสี่ยงเขาบอกว่าขอเลขฮานอย
សាធុដើគុណល្អណែគេសុំលេខហាណយគេថាចោលណោះបើគេសុំលេខហាណយក៏ឲ្យលោកឪប្រុសលោកឪប្រុសមកថាអាណាវាល្អអាណាវាប្រអាណាវាបានក៏អោយលោកឪណែដុនបណ្ដានឲ្យត្រូវមើលយកអាណាអឺឲ្យលោកឪចាប់មើលមើលយកអាណាអឺអាណាដែលលោកឪសុំបានអឺយកអាផ្ងាណោះអឺ មើលបីដងបើថាផ្ងាបីដងក៏បានអឺផ្ងាពីរដងហើយក៏ធ្វើតែបានហើយនោះលោកអានេះឯងអឺលោកអានេះហើយផ្ងាពីរដងហើយចាប់បីដងហើយ
ให้ตัวนี้ให้จุดตัวนี้ให้จุดดอกนี้ แต่ไม่รู้จะมีไหม จุดมาลุ้นกันนะครับ มาจุดมาลุ้นกันรอลุ้นกันแล้วกันนะครับ ว่าจะมีเลขอะไร
เอ้ยថាហាណយចា
ฮานอย
អូហាណយ
เลขฮานอยเลขฮานอย
អាបើកាក៏ឲ្យលោកប្រុសជុកប្រុសរៀបណោឲ្យគេបានគេថាគេសុំហាណយដកតែនឹង Apple ឯង
ดอทแอปเปิล วันก่อน
នេះលោក គេរើអអានេះហើយមិញផ្ងាបក ផ្ងាពីរដង
นี่ เอาตัวนี้นะครับ วันก่อนจุดนนได้303อันนั้นจุดวันก่อนนะครับจุดวันก่อนนะเนาะ อันนี้จุดวันก่อนนะครับจุดที่จุดวันก่อน ที่เราจุดวันก่อนได้300นะครับ300ก็ตรงใจ กับเลขใหญ่เรานะครับอันนี้ก็เพิ่งจุดใหม่นะครับก็มารอติดตามนะว่าเราจะจุดได้ตัวเลขอะไรนะครับ นี่นะครับวันนี้ก็เอาลอตเตอรี่ทั้งหมดมาให้นะ
เน้นฮานอยจ้ะ
มาไว้ให้ที่นี่นะครับทั้งหมดนะ ที่ซื้อไว้ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มาให้ปู่เจ้ากาดำเหยียบไว้ให้ อยู่ตัวนี้ดีกว่าเนาะ ให้ท่านเหยียบไว้ให้นะ มารอลุ้นกันนะครับกับเลขฮานอยกันมาดูซิทำไมเหมือน
ศูนย์ไม่หนี
ศูนย์ไม่หนีนะ
ไม่เคยหนี
ไม่หนีจริงๆอันนั้นก็ยังศูนย์ ฝั่งโน้นก็ศูนย์ยกมาไว้ข้างๆกันก็ได้มาปู่ ในตรงนี้อันนี้ว่าจุดวันก่อน ได้ศูนย์
อันนี้น่าจะมา003 เนาะเธอนะเนาะ
อันนี้จะ 0-0 ทำไมมันอย่างนี้ฮะไม่จุดมาอย่างนี้
เอ๊ะ อันนี้
จุดมาทำไมมันได้อันนี้จุดวันก่อนอันนี้จุดวันก่อนอันเนี้ยจุดตอนนี้ อันนี้จุดตอนนี้ <laughs> จะมาอะไรเนาะจะมาอะไรเนาะ
ไม่ก็ไหนบอกว่าให้ฮานอย
ก็ให้ฮานอยแหละแต่ว่าลุ้นไงทำไม
อ๋อให้ฮานอย ทำไมมันมาแต่เดิมๆมันไม่ไปไหนเลยบอก
มันมา เดิมๆไง นี่รอลุ้นอันนี้นะมันจะมาตัวไหนตัวสุดท้าย นะครับรอลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจ นี่รู้สึกว่าเราเห็นอย่างนี้ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นไปยิ่งตื่นเต้นยิ่งกดดันเรานะปู่
อืม อืม
มันเหมือนจะกดดันเราไป
มันเหมือนจะไม่ไปไหนเลยเนาะไม่หนีเลย
เหมือนกดดันเรา
องค์ปู่ให้แล้วแหละเราไม่ต้องขอมากหรอกเพราะว่า ปู่แกให้แล้วก็เท่านั้นแหละถ้าเราไปมากเดี๋ยวก็จะ ดังมากเนาะมันไม่ได้
แต่อันนี้เรามาขอฮานอยให้เขา
ก็ตอนแรกทานไว้อันนี้ทีนี้ก็เลยทา ประกับพงามือ
เสี่ยงดวง
ทาใบดอง หนูไหอานาเวประกับอานาเวพงาอันนี้เวพงาปีดอง
ว่า ตัวไหน ตัวไหนจะมาอันนี้ก็คือ
อันนี้เวประกับ
อันนั้นมันคว่ำ 3 ครั้งอันนี้มันหงาย2ครั้ง
เวประกับตั้งใบดองอันนี้เวพงาปีดอง
ก็เลยเลือกเอาตัวนี้มาจุด เสี่ยงโยนเมื่อกี้ เนี่ยรอลุ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมาอะไรปู่มจะมา เลขจะเป็นเลขหนึ่งอ่ะ
อันนี้แนวทางฮานอย
กันแหละลุ้นว่ามันจะมาหนึ่งไหมนี่ เหมือนจะหนึ่งไง
อืม
ดูแล้วน่าจะเป็นเนาะหนึ่ง รอ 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 รอ
เลยซื้อเลย
วันนี้จุดธูปให้แล้วนะ
FC 500บ่
หลายคนกับที่บอกมาอยากให้ปู่จุดธูปนะครับ จุดธูปให้แล้วนะครับ นี่นะครับ ได้ตามนี้นะครับ ได้ตามนี้นะครับ วันนี้จุดธูปได้ตามนี้นะ จะถูกจะผิดก็อย่ามาว่าปู่นะ เพราะว่าให้จุดกันเอง <laughs> ปู่ก็ทำตามนะครับ ทำตาม วันนี้อยากกินเลยนะ
อยากกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ <laughs> นะครับ ก็นะครับตามนี้นะครับ เลขที่เห็นนะครับ